ดอกหนึ่งครับผม งามๆครับ ดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ ครับ ดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวแก้วบ่าวบอนกับสิพามาหาเห็ดคือเก่าเด้อค่ะ หม่องหมู่บ้านแหละแต่เบิ่งมาเบิ่งกันมื้อนี้สิได้บ่ มาจ้ามา มาหาเห็ดนำกัน
ครับผมสวัสดีครับผม เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม มาเบิ่งมาลุ้นนำกันเด้อครับผมว่าสิได้บ่ครับผม
ก็เห็นแล้วล่ะ
เห็นแล้วครับผมดอกหนึ่งครับ
สองดอก อยู่นำกัน
สองดอกวะ
ดอกใหญ่งาม
ปลาเก่าแล้วครับผมปลาเมื่อวานแล้วครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ดอกนี่ดอกไงครับผม ไปครับผมหาต่อครับ ดอกกำลังจูมเลยครับผมดอกนี้ อีกดอกหนึ่งครับ
โอ้ยนี่เกือบไปแล้ว
ต่อครับผม อีกดอกหนึ่งครับ
มีสองดอกสามดอกหมด หมดได้แล้วครับ
โอ้เกือบเน่าแล้วครับ เกือบเปื่อยแล้วครับผม
โอ้ยปวก ปวกเขากินปล่อยให้เขากินไปเลย เน่าแล้วปวกเขากินให้เขากินไป ปวกกิน
เปื่อยเบิดครับผม ดอกหนึ่งครับผม ครับผม หาเบิ่งต่อครับ นี่อีกสองดอกครับ นี่ครับผม สามดอกงามๆครับ ดอกหนึ่งครับผม ครับผม นี่อีกดอกครับ นี่ครับผม อันนี้อีกสองดอกครับ โอ้ โอ้ เปื่อยหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ครับผม งามๆครับ
เปื่อย บ่เห็นหมู่บ้าน
โอ้เปื่อยเบิดพี่น้อง เมื่อวานบ่เห็นเด้ครับ พอเอาได้บ่ โอ้
แข็งอยู่มันบ่ถือฝนมันแข็งอยู่ เด็กออกนะ
นี่ดอกหนึงครับผม ไปครับผมหาต่อครับผม กำลังงามเลยครับผมดอกจุ่มๆ นี่ ดอกงามๆครับ คุณครับสองดอก
เห็ดหยังดอกนั่น ไง เก็บมาว่าแล้วได้ไงหมองนี้
สองดอกงามๆครับ
ไป
ไปครับผม
น้ำแล้ว เกิดอยู่ในป่าหุ่นหลายดอกอยู่หุ่น เห็นบ่
ครับ
เก็บเอา
นี่ครับ ดอกงามปะ
งามยกแข็งดี
ไปครับผม อีกดอกครับผม งามครับ อีกดอกครับผม นี่ครับผม ดอกหนึ่งครับผม งามๆครับ ดูงามๆครับผม สองดอกครับผม
เห็ดขาวดอกหนึ่งเห็ด ขมดอกหนึ่ง
งามมากก็พอเห็ดปวกดอกหนึ่งแหละครับผม
นี่อีกดอกหนึ่ง
นี่ครับผม
นี่พี่ดอกหนึ่ง
สองดอกครับผม มันๆครับผม เห็ดปวกสองดอกแล้วครับ ดอกงามนะเนาะ ทุนพี่น้องเอ้ยงามครับ
หมด
นี่ดอกหนึ่งครับผม มาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ได้
พี่น้อง
ขาบ่ได้
ขาขาดวะ
<laughs> ขาไม่ขาด
มาแล้วครับพี่น้อง พี่น้องมองนี่ไหม ออกเป็นมูเลยครับผม แต่ดอกงามๆครับ เอาดอกนี้ก่อนครับสาวแก้ว ดอกคุณจูงครับ นั่นดอกนึงครับผม นี่ครับผม ดอกนึง โอ้ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย ฝนตก ยุงหลายครับ นี่ครับ งามอยู่ครับผมดอกนี่
นี่ดอก
นี่ดอกหนึ่งครับผม จูม เดี๋ยวกำลังจูมครับ ไปครับผมครับ ครับ ดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ พอแล้วครับผม เห็ดน้ำหมากดอกหนึ่งครับผม
ดอกนั่นดอกนั่นน่ะ ถ่ายเนาะ กำลังน้อย
กำลังออกครับผม
ๆ เนาะ กำลังออก มันออกว่าหลาย กำลังออก
ดอกกำลังงามเลยครับผม
เคลียร์บ่ได้ ล้มเบิด
ดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับผม ดอกนี้บานแล้วครับ สามจูมงามๆ ครับ
ครับ
พ้อเห็ดปวกอยู่ครับผม ดอกหนึ่งครับผม แมงกินกับเบิดครับ รุ่นครับ เปิง ได้ครึ่งหนึ่งครับ พี่น้องหม่องนี้ไหม เห็ดน้ำหมาก ออกเป็นหมู่เลยครับผม
เก็บไปเด้อ ดอกกำลังงามเลย
โอ้ ยุงก็หลายพี่น้อง แต่ดอกงามๆ ครับ ส่วน ดอกเป็นหมู่เลยครับผม ส่วนดอกจูม โอ้ย เกือบเปื่อยครับผม
จับแฮงบ่ได้
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เปื่อยเบิด
พ้ออีกแล้วพี่น้อง
พ้ออีกหมู่หนึ่งแล้วครับผม
ได้ละ
ดอกกำลังหน่อย
ดอกน้อย ดอกบ่ใหญ่อยู่นี่ งามคักดอก
ดอกกำลังงาม
ดูบ่ ดอกมัน โอ้ย เขาเคลียร์จนวุ่นหมดแล้ว
คุณพี่น้องเอ้ย เขาเคลียร์จนมุ่น
ฮ้อน ไปพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะมื้อนี้ เบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ กลับบ้านก่อน ผลงานส่ำนี้ก็
มีเห็ดหยังแหน่
เห็ดปวก เห็ดน้ำหมาก เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดง แล้วก็เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งหรือเห็ดดิน เห็ดขาว แล้วก็เห็ดขม สามสี่ดอก กำลังน้อยๆ บ่ทันได้ใหญ่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ได้พอกินอยู่
ไปครับผม ขอกลับบ้านก่อนครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม พอได้กินอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม จั่งมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ กลับบ้านก่อนครับ